อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อาร์เซน เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังคงทำตัวผูกพันกับสโมสรหลังถูกจับภาพใส่กางเกงยี่ห้อไอ้ปืนใหญ่เดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้า อาร์เซน เวนเกอร์คุมทัพอาร์เซนอลยาวนานตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 2018 ที่แยกทางกับสโมสรและไม่ได้คุยกับทีมใดเลยโดยปัจจุบันทำงานให้กับฟีฟ่าในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลทั่วโลกพร้อมกับทำกิจกรรมการกุศลในวงการลูกหนังอย่างต่อเนื่อง เดอะซันสื่อในอังกฤษเปิดเผยภาพของอาร์เซน เวนเกอร์ล่าสุดขณะที่เจ้าตัวกำลังเดินเล่นออกกำลังกายในตอนเช้าในสวนสาธารณะที่ลอนดอนด้วยการสวมกางเกงยี่ห้ออาร์เซนอลพร้อมสวมหมวกสีขาว ทางนี้เวนเกอร์เพิ่งจะออกมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กำลังเล่นงานทั่วโลกอย่างหนักจนลามถึงวงการลูกหนังที่จะต้องหยุดแข่งในเกือบทุกลีกของยุโรป เอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตกองกลางของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเชื่อว่าดาวเตะมูลค่า 105 ล้านปอนด์ที่มีทั้งวิสัยทัศน์และเทคนิคนั้นจะไม่ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งเวทีพรีเมียร์ลีก เอ็มมานูเอล เปอร์ตีมิดฟิลด์ระดับตำนานของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเผยกับเดอะมิเรอร์ว่า เขาไม่คิดว่าฟิลิเป้ คูตินโญ่นักเตะที่มีรายงานว่าเป็นเป้าหมายของท็อตแนมฮอสเปอร์จะกลับไปยังสโมสรลิเวอร์พูล คูตินโญ่อยู่กับลิเวอร์พูลระหว่างมกราคมปี 2013 จนถึงมกราคมปี 2018 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในราคาเบื้องต้นที่รายงานโดย BBC Sport ว่า 105 ล้านปอนด์ ดาวเตะทีมชาติบราซิลสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่อยู่กับหงส์แดงแต่แข้งวัย 27 กลับไม่สามารถสร้างความประทับใจได้เลยในถิ่นคัมป์นู อดีตดาวเตะอินเตอร์มิลานที่สามารถเล่นเป็นปีกได้เช่นกันย้ายไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและมีรายงานจาก The Express ว่าสเปอร์และลิเวอร์พูลคือ 2 ทีมจากหลายๆทีมที่สนใจจะเซ็นสัญญาคูตินโญ่จากบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อดีตกองกลางอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาอย่างเปอร์ตีเชื่อว่าคูตี้เสียใจที่ทิ้งพรีเมียร์ลีกไปเหมือนอย่างที่เขาเป็นและต้องถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมถึงย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาเหมือนที่เขาทำตอนย้ายจากอาร์เซนอลไปคัมป์นูโดยเจ้าตัวเผยกับเดอะมิเรอร์เกี่ยวกับคูตินโญ่ว่า ถ้าผมเป็นคูตินโญ่ทุกเช้าผมจะตื่นขึ้นมาและคิดในใจว่าทำไมฉันถึงต้องเซ็นกับบาร์เซโลนา แล้วคุณรู้ไหมทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะผมนึกถึงช่วงเวลาที่ผมตื่นขึ้นมาตอนอยู่บาร์เซโลนาตอนที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลผมก็คิดแบบเดียวกันนี่แหละว่าทำไมฉันถึงจากมาทำไมฉันถึงจากมา และบอกตามตรงนะ ผมแน่ใจว่าคูตินโญ่ก็ถามตัวเองด้วยคำถามเดียวกันแบบนี้มาสักระยะแล้ว เขาย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกบางครั้งเขาก็เล่นดี แต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นทีมชุดแรกจริงๆ เปอร์ตีคิดว่าการย้ายกลับไปอังกฤษจะเป็นประโยชน์ต่อแข้งวัย 27 แต่ไม่เชื่อว่าจะย้ายกลับไปสวมเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูลอีกครั้ง ผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขาในการกลับไปอังกฤษ เขาเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขามีวิสัยทัศน์ เทคนิค ความเร็ว เขาสามารถยิงได้ เขามีความคิดสร้างสรรค์ เราทุกคนรู้ว่าเขามีความสามารถอะไร ผมเป็นแฟนตัวยงของเขาตอนอยู่ที่ลิเวอร์พูล ผมคงมีความสุขมาก หากได้เห็นเขากลับมายังพรีเมียร์ลีก แต่เขาจะไม่กลับไปที่ลิเวอร์พูล ตอนผมอยู่ที่บาร์เซโลนา พวกเขาต้องการให้ผมกลับมาที่อาร์เซนอล และมันก็น่าดึงดูดใจ ผมเกือบจะกลับไปที่อาร์เซนอลแล้ว แต่ในที่สุดผมก็คิดว่า เอมานูเอล นายต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้านายจากไปเมื่อปีที่แล้ว แสดงว่ามันก็มีเหตุผลของมัน ถ้าคูตินโญ่ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ คือตั้งแต่เขาย้ายออกจากลิเวอร์พูล พวกเขาก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และพวกเขากำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเขา และทำไมเขาต้องกลับไปที่ลิเวอร์พูลด้วย ดิมิทา เบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับแบบตรงๆว่าเขาเองรู้สึกดีไม่น้อยเลยทีเดียวที่หงแดงลิเวอร์พูลพลาดท่าอดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายทั้งๆที่มีลุ้นตามรายงานของ Daily Star ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงมากๆและทำท่าว่าอาจจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยสถิติไร้พ่ายทาบผลงานของอาร์เซนอลเมื่อปี 2004 แต่ทว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พลาดท่าให้กับวัตฟอร์ดส่งผลให้จบสถิติไร้พ่ายในลีกไว้ที่ 44 นัด เบอร์บาตอฟกล่าวว่า ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ แทบจะไม่มีใครอยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไร้พ่ายหรอก แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่สำหรับมุมมองของผมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างโล่งใจเลยทีเดียว แต่ถ้ามองจากผลงานคุณปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าพวกเขาทำได้ดีจริงๆ และเหมาะสมที่จะรับมัน แต่ฟุตบอลสมัยนี้มันต่างจากเมื่อตอนที่อาร์เซนอลทำไว้มากๆ เดี๋ยวนี้ทีมเล็กๆสามารถเซอร์ไพรส์ได้ตลอด และวัตฟอร์ดก็ได้ทำมันไปแล้ว ทั้งนี้จากคะแนนล่าสุดลิเวอร์พูลต้องการอีกเพียง 6 แต้มเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที หลังนำทีมอันดับ 2 อย่างแมนซิตี้ถึง 25 แต้ม และเหลือการแข่งขันอีกเพียง 9 นัดเท่านั้น ทัพเดอะปอมปีแถลงยืนยันว่านักเตะชุดใหญ่ 3 รายในทีมถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หลังเกมที่พวกเขาเจออาร์เซนอลเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน พอร์ตสมัธแถลงยืนยันว่าเจมส์โบตัน แอนดี้แคนนอน และชอนรักเก็ต 3 นักเตะชุดใหญ่ของทีมถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด นักเตะและทีมสตาฟของทีมจากลีกวันได้เข้ารับการตรวจไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเวลาเกือบ 3 สัปดาห์ หลังจากที่พวกเขาดวลกับอาร์เซนอลในเกม FA คัพรอบที่ 5 ซึ่งอาร์เตต้าถูกตรวจพบเชื้อดังกล่าว 11 วันให้หลัง โดยพอร์ตสมัธได้รับแจ้งผลตรวจเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ก่อนจะยืนยันว่านักเตะของทีม 3 รายได้แก่ เจมส์โบตัน แอนดี้แคนนอน และชอนแร็กเก็ต ถูกตรวจพบเชื้อโควิด -19 ซึ่งทั้ง 3 ได้แยกกักตัวตามคำแนะนำของรัฐบาลอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย ผมได้ทราบข่าวเมื่อคืนวันศุกร์และได้พูดคุยกับเคนนี่แจ็คเก็ตหัวหน้านักกายภาพ บ๊อบบี้บาซิส และได้คุยกับนักเตะทั้ง 3 แล้ว มาร์คแคสลิน ประธานบอร์ดบริหารของพอร์ตสมัธเผย ฟุตบอลไม่ใช่เกราะป้องกันจากไวรัส และผมสามารถรับรองได้ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหากมีการสัมผัสผู้ติดเชื้อ นักเตะทั้ง 3 มีสภาพจิตใจที่ดีและอยู่ในอาการสงบ พวกเขามีอาการเล็กน้อยถึงไม่มีอาการเลย และตั้งหน้าตั้งตารอที่จะกลับมาหายเป็นปกติให้ไวที่สุด และเราขอเน้นย้ำให้ทุกคนทำตามคำแนะนำของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิบัติในแนวทางเดียวกันระหว่างลีกระงับการแข่งขันถึง 30 เมษายนด้วยการติดอุปกรณ์ประเมินร่างกายแก่ผู้เล่นเพื่อประเมินสภาพว่ากล้ามเนื้อยังดีอยู่หรือไม่หรือว่าปล่อยปละละเลยจนกล้ามเนื้อหายไขมันหน้าท้องโผล่ รายงานจากเมลออนไลน์ระบุว่าผลพวงจากมติร่วม 4 ลีกอาชีพอังกฤษที่ให้ขยายเวลางดแข่งขันจากเดิม 3 เมษายนไปถึงสิ้นเดือนนั้นเท่ากับว่าผู้เล่นจะไม่ได้ซ้อมประมาณ 8 สัปดาห์ซึ่งเวลานานขนาดนั้นส่งผลให้กล้ามเนื้อลีบแมตช์ฟิตหดหายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นทุกสโมสรจึงขอความร่วมมือผู้เล่นช่วยฝึกฝนร่างกายตามโปรแกรมที่ให้ไปแบบอยู่บ้านใครบ้านมันทั้งนี้จำเป็นจะต้องติดเครื่องบันทึกสถิติมวลกล้ามเนื้อระบบการเต้นของหัวใจและความแข็งแกร่งสำหรับยืนระยะระหว่างซุ่มซ้อมในเคหสถานทุกครั้ง ท็อตแนมฮอสเปอร์คือหนึ่งในหลายสโมสรที่ห้ามผู้เล่นเข้าใช้ศูนย์ฝึกตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ผ่านฝอยละอองอย่างเหงื่อ สโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจใช้เวลานี้ในการเสาะหานักเตะฝีเท้าดีจากลีกรองในราคาถูกเป็นการช่วยประคับประคองสถานะทางการเงินของทีมระดับล่างไปในตัวด้วย พรีเมียร์ลีกและฟุตบอลลีกทั้ง 3 ดิวิชั่นแชมเปี้ยนชิพลีกวันและลีกทูกำลังเผชิญช่วงเวลาอันยากลำบากหลังจากฟุตบอลลีกทุกรายการระงับการแข่งขันไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนและก็มีความกังวลว่าหลายสโมสรในลีกรองอาจประสบปัญหาขาดสภาพคล่องเพราะไม่สามารถหารายได้จากแมตช์เดย์ เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการเงินมากนักหวังจะเสาะหานักเตะฝีเท้าดีโดยเฉพาะนักเตะอายุน้อยจากบรรดาลีกรองต่างๆในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเป็นการช่วยพยุงการเงินของทีมเล็กๆไปในตัวด้วย เวลานี้หลายทีมจับตามองนักเตะหลายคนจากแชมเปี้ยนชิพจึงอาจเป็นการย้ายทีมแบบลำดับขั้นตอน โดยทีมแชมเปี้ยนชิพก็จะเจียดเงินไปซื้อนักเตะจากลีกวันหรือลีกทูเข้ามาเสริมแทน